ผมนภินทร เถนพางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับเนื่องในโอกาสวันดิถีขึ้นปีใหม่ของคนไทยก็คือวันสงกรานต์นะครับซึ่งวันสงกรานต์ของคนไทยนั้นไม่เพียงแต่เป็นวันขึ้นปีใหม่ ที่หนุ่มสาวนั้นเป็นรดน้ำดำหัวแต่มีความหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือวันปีใหม่ของคนไทยนะครับที่คนไทยนั้นจะต้องรดน้ำขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นทั้งวันครอบครัวนะครับเนื่องในโอกาสวันปีใหม่ของพี่น้องชาวไทยผมก็ถือโอกาสนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับจงดลบันดาลให้พี่น้องประชาชนทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญความสุขที่ว่านั้นคือความสุขทั้งใจทั้งกายมีความเจริญทั้งในชีวิตการงานชีวิตครอบครัวคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จตามที่มุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ท้อถอยชีวิตชีวาน้องนาลอยลอยรักแล้ว